ขึ้นอยู่กับพี่เตย
ต้องยกกระเช้าให้พี่ณวัฒน์หรือพี่เต้ยดีคะ
เอาจริงๆแล้วของไม่ต้องเอามาหรอกครับเพราะเราไม่ได้อยากได้กระเช้าไม่อยากได้ดอกไม้ไม่อยากได้ของกินแต่เราอยากได้สามัญสำนึก แล้วก็เราอยากได้ความยุติธรรม สิ่งหนึ่งที่ผมทำมาจนถึงวันนี้ที่ผมพูดบนเวทีมีส่วนหนึ่งที่ต้องทำเพราะว่าผมเชื่อว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานการจะเอาชนะใครคำพูดของคนที่ดูถูกต้องประจักษ์ด้วยการทำงานเท่านั้นและความพยายามไม่เคยทรยศใครผมถึงเข้าซื้อนะครับ Miss Universe Thailand เพื่อให้สิ่งที่คุณดูถูกเหยียดหยาม มันประจักษ์ด้วยผลลัพธ์ของมันอย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้ ปรบมือสิฮะ
พี่วัดคะถ้าสมมติว่าณเวลานี้ถ้ามีนางงาม
เพราะฉะนั้นถ้า5 บาท 10 บาทมันหมายถึงเวทีนี้ด้วยนะฮะ เพราะผมเป็นคนทำฮะ
พี่ณวัฒน์ค่ะถ้ามีนางงามมิสแกรนด์ถอนตัวไปลง
พี่วัด
MUT ทันไหม
มีทันไหมคะตอนนี้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับหมายถึงว่าคนที่กำลังจะเก็บตัวอยู่เนี่ยนะฮะ จะเข้ากองแล้วฝากด้วย Miss Grand Thailand 2025 บอกเลยว่าเดี๋ยวกำลังจะสนุกมากขึ้นนะฮะก็สำหรับคนที่เก็บตัวอยู่ก็เข้าไม่ทันแล้วนอกจากว่า ถ้าตกรอบ
ค่ะ
ก็สามารถไปต่อได้ นะฮะเพราะว่ายังมีจังหวัดที่เขายังไม่ประกวดเยอะแยะใช่ไหมฮะเพราะเราจะ
ค่ะ
final กันวันที่ 29 ก็ถ้าก็ไปวิ่ง เดือนเมษาพฤษภามิถุนาก็ยังทัน นะฮะยังประกวดทันนะครับแล้วแต่ครับเอาให้สบายใจนะครับย้ำอีกทีว่าผู้เข้าประกวดเก่า Miss Universe Thailand ทุกคนในอดีตสามารถกลับมาร่วมประกวดได้ นะครับนี่คือการปลดล็อกขั้นแรกส่วนที่เหลือเคยแบ็คลิสต์ไว้มีเวทีไหนบ้าง หลักปฏิบัติยังคงเหมือนเดิม นะฮะยังคงเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเพิ่มไปว่า ผู้ที่เคยไปประกวดเวทีที่แบ็คลิสต์อยู่ไม่สามารถมาประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Universe Thailand ได้ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนตัดสินใจให้ดีว่าจะไปเวทีไหน
ค่ะ
ถ้าไปเวทีบางเวทีก็คือประกวด Miss Universe Thailand กับ Grand Thailand ไม่ได้ในยุคของผม นะฮะ
บอสขออีกหนึ่งเรื่องค่ะ
โอ้ทำได้แต่อธิบายไปหมดแล้วคุณไปดูในไลฟ์ผมดีกว่านะเพราะว่า ผมชัดเจนและถูกต้องแล้วผมก็ไม่กลัวในความผิดเพราะผมบอกสินค้าไปชัดเจนว่าได้อะไรผมมีคลิปนะแล้วผมก็เตือนว่าผมแค่ enjoy ไม่ถึง24ชั่วโมงผมไม่ได้ขายแบบ5วัน7วัน ผมขายยังไม่ถึงประมาณ20ชั่วโมงแล้วผมขายแค่3ครั้งครั้งหนึ่งครั้งที่2และครั้งที่3แป๊บเดียวผมเห็นมันเยอะแล้วผมพอแล้วก็ได้เคลียร์กันไปจบหมดแล้วนะเพราะว่ามีทั้งคลิปว่าเอ้ยใครไม่สบายใจมันเดี๋ยวมันขาดทุนอย่าซื้อชัดเจนแล้วจะในนั้นจะได้อะไรผมก็บอกเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ให้เก็บเงินปลายทาง นะฮะให้เห็นของก่อนถ้าไม่เอาก็ส่งคืนก็ให้ทุกอย่างแล้วอะ จนในขณะที่ขณะนี้ก็คือ ก็ยังสมมติว่าเอาไปแล้วแล้วอยากคืนก็ให้คืนอีก มันผมว่ามันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องของคนที่อาจจะเป็นคู่อริกับผมขยี้อยู่นะฮะคนที่เขามีปัญหาเขาไม่ได้มีปัญหาแต่คนที่มีปัญหาคือคนมักสร้างปัญหา และคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ลูกค้าลูกค้าผมรักทุกคนจะเอาอะไรก็ได้หมดลูกค้าแต่ถ้าเกิดคนอื่นจะเอาอะไรกับผมผมว่าผมเอากลับนะ
วาย
วันที่แถลงใน TikTok ไปวันนั้น feedback เป็นยังไงบ้างทุกอย่างดีขึ้นไหม
ทุกอย่างดีครับ ไม่มีอะไร ไม่จบฮะ ทองแดงไม่มีอะไรฮะ
ตอนนี้ไม่มีอะไร
โถ่เอ้ยเงินนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า
180ยังจ่ายแป๊บเดียววันเดียวได้
Hello Universe หน่อยค่ะบอสค่ะ
คิดอะไรเยอะแยะเราทำอะไรรู้ไหมทำเนื่องจากจริงๆเราไม่ทำเนื่องจากวันตรุษจีน วันตะเอียเราก็ฮากันมีทั้งแบบของที่ระลึกมีทั้งลายเซ็นแบบคนจีนโอ้โห แบบอ๋อ คนเขาก็แทรกหน้าเข้ามาขยี้กันนะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากฟังจากปากพี่ณวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณอะไรนะ
อยากฟังจากปากพี่ณวัฒน์อีกทีหนึ่งค่ะว่าแบบว่า
ฟังจากปากพี่ณวัฒน์ค่ะ
โอกาส
ฮัลโหลอยู่นี่
โอกาสที่น้อง โอปอเนาะจะ
ยังไม่รู้
ได้มา
อำลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ยังไม่รู้
ให้พี่ณวัฒน์
แฟนนางงามเป็นห่วงแฟนนางงามเป็นห่วง
ยังไม่เป็นห่วงทำไมอะฮะน้องไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยฮะ
กลัวน้องไม่ได้มาอำลาอะไรอย่างเงี้ย
รอให้ถึงวันที่
สิงหา
23 สิงหา
23 สิงหา
แล้วเรามาพบกัน โอเคนะ
โอเค
ก็คือแสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็ต้องดูอะไรหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมคะถึงได้บอกแบบนี้ไม่ได้เลยว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมต้องดูก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไง
อืม
นะฮะเราต้องดูก่อนว่าสปอนเซอร์เราต้องการอะไรหรือเปล่าเราต้องดูแลสปอนเซอร์ครับ อ่าฮะก็เอาจริงๆว่า ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคนก็จำน้องไปแล้ว
ค่ะ
ผมว่าต่อให้มาหรือไม่มาก็ไม่ได้เป็นปัญหานะสำหรับทุกๆคนแต่สำหรับแฟนคลับก็รอลุ้นในวันที่ 23 นะฮะ สิงหาคมนะฮะละกัน
เรื่องนี้ทำให้ลำบากใจบ้างไหมคะ
ไม่ลำบากใจฮะจริงๆผมก็ตอบได้แต่ผมไม่ตอบนะฮะ
อ่า
<laughs>
เพราะว่ามันยังไม่ settle down จริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนครับ
ค่ะ
จะมีเวทีที่3
ลิขสิทธิ์ที่
เนี่ยเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยหลายบ่อยครั้งมากระวังมีนะฮะ
ที่เขาได้ยินกัน
เออ
เกี่ยวกับโลกหรือเปล่าคะบอส
เกี่ยวกับโลก
เป็นสี
เกี่ยวกับโลก
ไหมคะ
ฟ้า
ไหมคะ
เวเก่า
เป็นสี
เป็นโลก
ที่เราเคย
ฟ้าหรือเปล่า
สีฟ้าไหมคะ
ทราบ
ไม่ยากหรอกอันนั้นนะแต่ยังไม่อยากได้
โอเค
ในปีนี้หรือปีหน้าคะบอส
ไม่เอาครับยังไม่เอาภาระเยอะมากหมายถึงว่างานเยอะเกินเดี๋ยวคนก็ถามว่าเราเป็นคนบ้า
โอเคชัดเจน ชัด
ไปเอาของเขามาหมดเยอะแยะมากมายไก่กองมาดู Universe Thailand ดีกว่า
ปรบมือสิคะ
และบอกไว้เลยว่าทำครั้งนี้ไม่ใช่ทำเพราะว่าเป็น Universe Thailand 5 ปีอย่างเดียวแล้วคุณจะรู้ว่ามันไปสู่จักรวาลจริงๆครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ว้า
หรือว่า
นางงามจักรวาลคนใหม่มาแน่
พี่ณวัฒน์ คือสิ่งที่พี่ณวัฒน์
ไม่ได้บอกถึงเรื่องนางงามพูดถึงชีวิตของพวกเราที่ทำงานกันมันต้องไปสู่จักรวาล นะบอกเลยว่าการทำงานมันต้องรอบคอบ
อืม
นะฮะก็คอยติดตามการแถลงข่าวครั้งต่อไปเดือนหน้าเดี๋ยวจะเชิญนะครับแล้วก็เดือนต่อไป
ค่ะ
คือ
เราก็จะได้เข้าใจบริบททุกอย่างอีกทีครับ
ทุกอย่างที่เวทีของโลกนี้พี่จะอยู่ในมือพี่ณวัฒน์แสดงว่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
ก็มีหลายโรคครับความดันเบาหวานหัวใจ
คนละโรคค่ะ
บอสค่ะทานข้าวกับคุณแอนแล้วทานข้าวกับป้าจูยังคะ
ป้าจูอ่ะแกทานข้าวแกก็เหนื่อยนะเพราะตอนนี้แกแก่มาก เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้คุยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรหาโอเคไหม แต่ได้ข่าวว่ามีบางเวทีเขาวิ่งเลยนะฮะ
ใคร
ใคร
เวทีไหนคะบอสไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวถามสตีฟก่อนเดี๋ยวถามสตีฟเมื่อวานสตีฟคุยอะไรเดี๋ยวถามก่อน
ถ้าจริงๆค่ะ Hello Universe กับ Hello MGI เนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ อยากได้เมย์ป่ะ Hello Universe Hello MGI
The one and only ค่ะ
We are all the one and only.
ทุกพื้นที่มีแต่แกรนได้ไหมคะ
ไม่เอามงสามพันแน่ไม่เอา
ทุกพื้นที่มีแต่แกรน
คุณพี่วัด
Congratulations ค่ะ
insert หน่อยนะคะ insert หน่อย
เพราะมงสามไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นถึงขนาดนั้น
ชื่นใจนะคะ
เราต้องเน้นงานเป็นหลัก
แล้วกล้องตั้งไก่มาก
อุ้ยบ้าจ่างมา
พี่เต้
แม่ทำไมมาจากเขารู้
ย
แม่ทำไมบ้าจ่างเขารู้ว่าเขา
ทำไมเขาได้โทรกับคุณแอน
ก็มากับรถคุณแอนป่ะเนี่ย
ฝั่งคุณแอนแม่ไม่ใช่
พูดไปเรื่อย
เป็นคนขับรถเป็นคนขับรถ
บ้าจ่างนักข่าวเวทมนต์
นักข่าวเวทมนต์บอกว่าเป็นผู้ชายนะคะถือลิขสิทธิ์
เริ่มถ่ายภาพค่ะบอส
คนรู้จักทุกแบบองค์กรรู้จัก
แต่คนที่ดูดวงผมแม่นน่ะ
อ๋อใช่
ก็คือคนนั้นแหละ
อาจารย์
คุณอาจารย์ให้
แต่นั้นผมบันทึกเทปตั้งแต่
เดือนพฤศจิกา
ปีที่แล้ว
ปลายตุลา
รายการแม่เมา
แม่เมา
พฤศจิกายน
พฤศจิกา
อันนั้นคือตรง
แต่มันออกอากาศมกรา
เขาเปิด
แล้วตอนนั้น
ตรงมาก
แล้วตอนนั้นพี่วัดคุยยังตอนที่เปิดไพ่
มันเงาอ่ะ
ก็เริ่มคุยบ้างนะฮะ คุยเรื่องนี้นะแต่คุยเรื่องอื่นคุยมานานแล้วคุยกับคุณแอนคุยมาเป็นปีๆแล้วทุกคนจะต้องถามเสมอว่าเขาคุยกันไหมผมก็นั่งขำ นะฮะเขาคุยกันไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็มีอะไรก็มี นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็ส่ง
มาภาพนี้นะครับ1 2 3ครับ1 2 3ฮะ
บอสค่ะต้องมาจับลุกลับหน่อยค่ะ
อุ้ยลูกรักด้วยอ่ะ